กลายเป็นเรื่องราวที่คนไทยอย่างเราๆได้แต่มองและก็คิดในใจผู้ชม หลังจากที่ธิอาโก้ เทียเซล่าเนี่ยนักมวยชาวบราซิลนะฮะได้มีการถูกองค์กรมวยไทยโลกเนี่ยถอดถอนตำแหน่งแชมป์โลกอย่างเป็นทางการฮะและถูกแบนจากกิจกรรมขององค์กรมวยไทยโลกเนี่ยทั้งหมดโดยให้เหตุผลว่าพฤติกรรมของธิอาโก้เนี่ยทำให้กีฬามวยไทยเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงไม่มีน้ำใจนักกีฬาเจตนาทำให้กีฬาประจำชาติเนี่ยเสื่อมเสียยุยงให้เกิดความเกลียดชังผู้ชม ล่าสุดฮะนายสเลจันทรเนี่ยเศรษฐีชาวเขมรและรองประธานกิตติมศักดิ์มวยกัมพูชาเนี่ยได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่ามีการรับคำสั่งให้สมเด็จฮุนเซนเนี่ยมอบเงิน สองหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณเงินไทยเนี่ยก็ แปดแสนหกหมื่น บาทให้กับธิอาโก้ผู้ชมและขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินเรื่องมอบสัญชาติกัมพูชาให้ สำหรับธิอาโก้ เทียเซล่าเนี่ยเป็นนักมวยชาวบราซิลผู้ชมที่ต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยคุ้นเคยดีจากการที่มีรอยสักคำว่ามวยไทยตัวเท่าช้าง อีกทั้งเคยมาฝึกซ้อมมวยไทยที่ประเทศไทยและเคยถ่ายรูปกับบัวขาวบัญชาเมฆก่อนจะเจอดราม่าจากชาวเน็ตไทยหลังบอกว่ามวยไทยเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากกุนขแมร์นั่นเองนะผู้ชมเรียกว่างานนี้โอ้โหชาวไทยได้แต่มองตาปริบๆและก็วิพากษ์วิจารณ์วิจารณ์แรงก็ไม่ได้ฮะผู้ชมเดี๋ยวทัวร์มาลงกันอีกเรียกว่างานนี้ฮะมันเป็นเรื่องมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะมอบสัญชาติให้กับธิอาโก้ผู้ชมก็ต้องรอดูว่าหลังจากที่มอบสัญชาติเสร็จสิ้นเนี่ยหลังจากนี้ธิอาโก้จะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรต่อครับผม